สถาบันทันตกรรม กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เสนอ ขั้นตอนการเปลี่ยนข้าวอร่อย abutment และการ pick up metal housing เครื่องมือและวัสดุ Ball Burnisher Periodontal Probe Dental Burrs และ Straight Handpiece PIP PSI Pink Self Cure Resin Acrylic Silicone Bite Registration Material Articulating Paper Vaseline ดินสอละลายน้ำ เครื่องมือสำหรับชุดรากเทียม Torque Wrench ใช้ขัน abutment ข้าวอร่อยให้แน่น ด้วยแรง 20 นิวตันเซนติเมตร Screwdriver ใช้ขัน ball screw ลงบนข้าวอร่อย abutment Thumb knob ใช้สวมบน screwdriver เพื่อให้ขันด้วยมือได้ถนัด ใช้ได้กับ ball screw ข้าวอร่อย ชุดรากเทียมข้าวอร่อย abutment Transmucosal Abutment รูปร่างคล้ายท่อทรงกระบอก Ball screw ส่วนหัวมีรูปร่างเป็นหัวบอล ส่วนปลายมีลักษณะเป็นสกรู มี2ขนาด แบ่งตามความสูงของส่วนที่สัมผัสกับเหงือก คือความสูง 2.5 มิลลิเมตร และ 4.5 มิลลิเมตร ส่วนของหัวบอลจะเข้าไปยึดกับ O-ring ทำให้ฟันเทียมมีแรงยึดมากขึ้น Metal Housing เป็นส่วนที่ติดอยู่กับฟันเทียม โดยมี O-ring อยู่ด้านใน O-ring อยู่ใน Metal Housing ทำด้วยวัสดุซิลิโคน มีรูตรงกลาง ลักษณะมนกลม ให้แรงยึดกับรากเทียม วิธีการเปลี่ยน abutment ขั้นตอนแรก ตรวจสอบฟันเทียมว่าอยู่ในสภาพที่เหมาะสมต่อการใช้งาน ใช้ PIP ตรวจสอบความแนบสนิทของฐานฟันเทียม ใช้ Articulating Paper ตรวจสอบการสบฟัน และบันทึกการสบฟันของฟันเทียมชิ้นบนและล่าง โดยใช้ Silicone Bite Registration Material ใช้ Torque Wrench ช่วยขันสกรูออก แล้วใช้ thumb knob จับกับ screwdriver ถอด abutment เดิมออกจาก implant ใช้ cotton pliers คีบ transmucosal abutment ชิ้นใหม่ ใส่ให้ลงตามแนวใน implant ไข ball screw ตัวใหม่ลงใน transmucosal abutment โดยเลือกใช้ขนาดที่เหมาะสมตามความสูงของเหงือก แล้วใช้ torque wrench ขันต่อให้แน่นด้วยแรง 20 นิวตันเซนติเมตร เมื่อเปลี่ยน abutment แล้ว ควรที่จะมีการ pick up metal housing ใหม่ด้วย การ pick up metal housing ใส่ O-ring ลงใน metal housing โดยใช้เครื่องมือปลายทู่ เช่น egg ball burdisher ใส่ metal housing ลงบนหัว ball attachment ในปากทั้งสองข้าง ใช้ดินสอละลายน้ำระบายด้านบนของ metal housing และใส่ฟันเทียมลงในปาก กดให้เข้าที่ แล้วเอาฟันเทียมออกมา สังเกตจุดที่ติดสีซึ่งเป็นจุดค้ำให้กรอออก ใช้ PSI ตรวจสอบจุดค้ำที่อาจหลงเหลืออยู่ และกำจัดออกจนกว่าฐานฟันเทียมจะแนบสนิทดีกับสันเหงือก ใช้ PIP ตรวจดูความแนบสนิทของฐานฟันเทียมกับสันเหงือกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ใช้แผ่นยาง Block Out Undercut บริเวณ Ball Attachment เพื่อไม่ให้ Self Cure Resin Acrylic ลงไปติด ผสม Pink Self Cure Resin Acrylic ค่อนข้างเหลว หยอดลงบนฐานฟันเทียมบริเวณที่กรอไว้ และป้ายคลุมด้านบนของ Metal Housing ด้วย ใส่ฟันเทียมลงในปาก กดให้เข้าที่ แล้วให้ผู้ป่วยกัดตามที่ได้บันทึกการสบฟันไว้ เคลียร์เรซินอะคริลิกส่วนเกินออก ในระหว่างที่เรซินอะคริลิกเริ่มแข็งตัวนั้น จะเกิดความร้อนขึ้น ให้ใช้ Triple Syringe ฉีดน้ำช่วยลดอุณหภูมิ หลังจากเรซินอะคริลิกเซ็ตตัวดีแล้ว ให้ใช้ Dental Burrs กรอแต่งเรซินอะคริลิกที่เกินออกมาในบริเวณต่างๆ รวมทั้งที่คลุมของ Metal Housing ออกให้เรียบร้อย ตรวจสอบการสบฟันอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอน เพราะรอยยิ้มของคุณคือความสุขของเรา สถาบันทันตกรรม กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข